แต่จุดที่ถือว่าวิกฤตสุดที่เชียงใหม่ก็คือที่อำเภอแม่ริม เกิดน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุย และน้ำป่าจากดอยแม่ริมเอ่อล้นตลิ่งและเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน และพื้นที่การเกษตรเนี่ย6ตำบล9หมู่บ้านนะครับที่แม่แรมหมู่ 1 2 5 6นะครับตำบลริมใต้หมู่6นะครับอันนี้ก็ท่วมในหลายพื้นที่ตำบลโป่งแยงหมู่2อำเภอแม่ริมพร้อมด้วย ทาง ปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอสเนี่ยลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และช่วยผู้ประสบภัยพร้อมกัน กับตั้งศูนย์บัญชาการในพื้นที่ทั้งจุดที่ท่วมหนักในพื้นที่ตำบลแม่แรมและที่รับน้ำก่อนไหลสู่ลงแม่ปิงตอนนี้ระดับน้ำท่วมสูงทั้งพื้นที่บ้านโฮ่งนอกโฮ่งใน บางจุดเนี่ยท่วมถึง2เมตรฮะและก็มีอีกหลายจุดขยายวงกว้างออกไปเนี่ยชาวบ้านต่างขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงทันแล้วฮะตอนนี้ยกขึ้นสูงหมดแล้วฮะ
ค่ะ แม่ริมแม่แรมนี่เขาบอกว่าหนักจริงๆนะคะ แล้วพอไปถามคนในพื้นที่คนในพื้นที่บอกเลยนะคะว่า ฝนตกหนักๆแค่ประมาณชั่วโมงเศษๆเท่านั้นค่ะ
ครับ
น้ำมาเลยและมาเร็วและมาแรงด้วยทำให้หลายๆบ้านค่ะแม้ว่าจะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีฝนตกหนักในพื้นที่เฝ้าระวังกันไว้อยู่แล้วแต่สุดท้ายขนของไม่ทันจริงๆ
คือก็อย่างที่นักพยากรณ์อากาศพยายามบอกไว้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้ฝนตกหนักตกเป็นจุด เรนบอมอ่ะต้องใช้คำนี้แล้วกันเดี๋ยวนี้เข้าใจกันแล้ว
ค่ะ อืม
ว่าตกหนักก็คือ100มิลลิเมตรขึ้นไป150บางทีถึง200
ค่ะ